โครงการนี้เนี่ยจะสามารถประกาศเรื่องพระเจ้าได้อย่างไรนะครับ ก็ เราได้ทำให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะครับ เพราะว่ามูลนิธิบ้านพระพรเนี่ยเราทำงานรับใช้พระเจ้าเนี่ยโดยใช้ การประกาศข่าวประเสริฐแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แล้วเราก็ประกาศความเป็นคริสเตียนนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยสามารถทำให้คนเนี่ยได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าได้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยช่วยเหลือเด็กแล้วก็ช่วยให้เด็กเนี่ยมีอนาคตที่ดีด้วยทำให้เด็กในบ้านพระพรเนี่ยได้มี ฝึกทักษะด้านดนตรีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ดนตรีเนี่ยในการที่จะถวายเกียรติพระเจ้าอย่างแรกนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าสามารถที่จะเอาไปเป็นพระพรให้กับผู้อื่นได้ เพราะทางมูลนิธิบ้านพระพรเนี่ยเราจะมีจัดกิจกรรมนอกสถานที่โดยทำวงดนตรีนะครับไปเล่นในสถานพินิจเรือนจำหรือบางครั้งเราก็จัดกับชุมชนบ้างดังนั้นบางครั้งในเด็กในชุมชนหรือที่ด้อยโอกาสเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมเรียนดนตรีในมูลนิธิบ้านพระพรได้เมื่อหมดโควิดนะฮะ